เมื่อแหล่งจ่ายไฟ สิบเก้า โวลต์ จาก ชุด ไอ ซี ชาร์จนะครับ เริ่มมีการทำงาน ช่วงแรก กระแสจะยัง กินไม่มาก มันจะกินแค่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งแปด ประมาณนี้ครับ ทีนี้พอหลังจากนั้นแล้วเนี่ย จะมีการผลิตไฟที่ชื่อว่า LDO นะครับ สามจุดสาม สาม โวลต์เนี่ย หรืออาจจะเป็น ห้า โวลต์ เป็นกระแสต่ำๆนะครับ ไอ้ที่มัน กินกระแสไฟน้อยๆนะครับ มันมาผลิตไฟกระแสต่ำๆก่อนนะครับ เพื่อจะไป รอการเปิดเครื่องนะครับ เขาจะรอการเปิดเครื่องอยู่ ครับไฟ สิบเก้า โวลต์ก็จะมา เริ่มจ่ายเข้านะครับ จะมี จ่ายเข้า ไอ ซี ตัวหนึ่งนะครับ มันจะเป็น ไอ ซี สี่เหลี่ยมๆ จะมีขาเยอะๆนะครับ อยู่รอบๆตัวมันไม่ใช่ขาตะขาบรอบๆนะครับ เป็นเป็น ไอ ซี ตัวเล็กๆนะครับ ประมาณตัวประมาณครึ่งเซนเนี่ยตัวนี้ จะมีอยู่ตัวหนึ่งครับ ไฟ สิบเก้า โวลต์จะจ่ายเข้าไปหา ไอ ซี ตัวนี้ก่อนนะครับ มันจะ ผลิตไฟ LDO หรือว่าจะชื่อ VREG สาม นะครับ เพื่อที่จะไปจ่ายให้กับ อี ซี ก่อน นะครับ พอ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เป็นปกติไฟ สิบเก้า โวลต์มานะครับ และ ไอ ซี ตัวนี้ จะผลิตไฟ สาม โวลต์นะครับ ต้องมีมาก่อนนะครับ สาม โวลต์ตัวนี้เข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะไป รออยู่ที่ อี ซี นะครับ Embedded Controller นะครับ ตัวนี้ ชื่อเรียกยากนะ ซึ่งอันนี้จะขออธิบายเจ้าตัว อี ซี ตัวนี้เฉพาะ ตัวจ่ายไฟ ก่อนนะครับ ตัวคือไป ไป on ไป off ภาคจ่ายไฟรองนะครับ ส่วนอื่นเนี่ยจะยังยังไม่กล่าวถึงนะว่าเดี๋ยวจะงงนะครับ ถ้าไปเห็นมันระบบการทำงานของมันเนี่ย มันค่อนข้างจะซับซ้อนนะครับ ตัวนี้อันนี้จะพูดถึงเกี่ยวกับ การเปิดเครื่องก่อนนะครับ เอาเป็นส่วนๆไปไม่งั้นเดี๋ยวจะงง ทีนี้ก็เราจะเห็นว่ามันจะมีสวิตช์อยู่ตัวหนึ่งครับ สวิตช์ตัวนี้มันจะอยู่ ด้านบนแหละ ใกล้ๆ keyboard นะครับ มันจะต่อขาหนึ่งมันจะต่อลงกาวอยู่นะครับ แล้วก็อีกขาหนึ่งอ่ะมันจะ ไปที่ อี ซี นะครับ มันจะชื่อว่าเป็นพวก พี ดับเบิลยู อาร์ เอส ดับเบิลยู อะไรเนี่ยครับเนี่ยมันจะต่อลงกราวอยู่ แต่ว่ามันยังไม่ดันกดนะ ตัว อี ซี จะคอยรับ นะครับ สัญญาณหรือรับคำสั่ง จากไอ้เจ้าสวิตช์เรากดตัวนี้นะครับพอเรากดลงกาวครั้งปุ๊บหนึ่งอะ ตัว ไอ ซี จะรับรู้นะครับ พอรับรู้ เขาก็จะส่งรับสัญญาณครับ ไอ้ที่ลงท้ายด้วย on นะครับ always on run on นะครับ เพื่อจะไปเปิดการทำงานของ ไอ ซี นะครับ พอเราเปิดนะครับ กดปั๊บมันจะมีตัวแรงไฟนะครับ ไป on พวก ไอ ซี แบบนี้นะครับ เป็น ไอ ซี พี ดับเบิลยู เอ็ม เนี่ย อีกครั้งนะครับ ทีเนี้ยเจ้า ไอ ซี ตัวเดิมเนี่ย หรืออาจจะไม่ใช่ ไอ ซี ก็ได้นะครับ มันจะส่งสัญญาณไปนะฮะ ส่งกลับไปก่อนนะครับ หลังจากพอส่งปุ๊บ on เนี่ย ทีนี้มันจะมีตัว MOSFET อยู่นะครับ MOSFET MOSFET เป็นคู่นะครับ คือเขาเรียกว่า High Drive Low Drive รออยู่นะครับ รออยู่ ตัวเนี้ยข้างบนมันอะขา drain ของมันมันจะไปต่อกับไฟ สิบเก้า นะครับ ที่เป็น high drive ส่วน low drive ตัวมันจะต่อลงกาวอยู่ ตรงกลางก็จะมีคลอยแล้วก็มีตัว capacitor นะครับ ต่อลงกาวอยู่นะครับ ตัวนี้มันจะรออยู่ เพราะฉะนั้นเราก็มาวัดไฟ ตัวเนี้ยฝั่งนึงมันจะมีไฟ สิบเก้า โวลต์มารออยู่นะ ทั้งสองสองตัวนะ แต่ว่าวัดไฟที่ตรงขั้ว C เนี่ยมันยังไม่มีนะ มันยังไม่มีเพราะว่าสัญญาณยังไม่ส่งมานะครับนี่พอตัว พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับสำหรับ ไอ ซี ตัวนี้นะครับ มันก็จะส่งสัญญาณครับพันเข้าไป สร้างไฟอีกชุดหนึ่งขึ้นมาคือ สามจุดสาม กับ ห้า โวลต์ตัวนี้นะครับ เพื่อจะไปจ่ายเลี้ยงกับระบบนะครับที่กินกระแสสูงขึ้น เช่นอาจเป็น ยู เอส บี นะครับ หรือว่าเป็นตัวอย่างอื่นนะครับ เป็น แอล อี ดี เป็นอะไรที่มันติดอยู่หน้าเครื่องนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นพวกไฟพัดลมเนี่ยมันมันจะเริ่มจ่ายไปแล้ว แต่ว่ามันยังจ่ายไปรออยู่ครับ ยังยังไม่ทำงาน หลังจากนั้นแล้วเนี่ย มันจะมีพวก ไอ ซี พี ดับเบิลยู เอ็ม ที่จะผลิตไฟชุดต่างๆ เนี่ย มีขึ้นมาอีกนะครับ มันก็จะไปสั่งนะครับ on ให้หมดเลย อันนี้ on ห้าโวลต์ ห้าโวลต์ต้องมารอก่อนนะตัวไอตัว ห้าโวลต์ สองตัวเนี้ย มันมาจากไอ้เจ้าตัว ห้าโวลต์ก่อนหน้านี้ก็คือเป็นไฟรอง ห้าโวลต์ มา มารอที่ ไอ ซี พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ เพื่อจะจ่ายกระแสไฟที่สูงขึ้น กระแสไฟชุดนี้จะเป็นไฟที่เลี้ยง เอ่อ ซี พี ยู นะครับ ซี พี ยู แรม นะครับแล้วอาจจะเป็น การ์ดจอด้วยนะครับตัวนี้กระแสจะสูงมากเลยครับตัวนี้ เพราะฉะนั้นระดับการทำงานของไฟตัวนี้เนี่ยสำคัญนะครับตัวนี้บางครั้ง การตรวจสอบการวัดเนี่ย ถ้า ไฟ หนึ่งจุดแปด ไม่มาไฟ หนึ่งจุดศูนย์ห้า จาก ซี พี ยู ไม่มาเนี่ยเราก็ต้องไล่เช็คมาตั้งแต่ ตัว MOSFET ตัวนี้นะครับมีปัญหาไหมนะครับ แล้วก็ ตัว พี ดับเบิลยู เอ็ม ตัวนี้นะครับมีไฟจ่ายเลี้ยงไหมนะครับห้าโวลต์มาแล้วหรือยังหรือว่า ไอตัว on ตรงนี้นะครับ พี ดับเบิลยู เอ็ม on ตรงเนี้ย run on ตรงเนี้ยหรืออะไร on ก็แล้วแต่นะครับมันส่งมาหรือเปล่านะตัวเนี้ย เราต้องเช็คก่อนว่ามีไฟจ่ายเลี้ยง ไอ ซี แล้วก็มีสัญญาณ นะครับ มีมาทริกอ่ะ มันจะมีสถานะการ on อยู่นะครับมันต้องมานะฮะถ้าไม่มาเนี่ยมันก็ไม่ทำงานนะ ถึงแม้ ไอ ซี ไม่เสียนะครับ มันก็ไม่มาไม่รู้ว่าอาจจะเป็น R ขาดอะไรสักอย่างหนึ่งครับบางทีมันมีพวก R เนี่ยมันต่ออยู่นะครับ ต่ออยู่กับเจ้าตัว พี ดับเบิลยู เอ็ม ตัวนี้ก็ต้องไปเช็คดูนะครับเนี่ยอันนี้นี่นี่พูดเกี่ยวกับคร่าวๆก่อนนะครับตัวนี้ แต่บางครั้งเนี่ยบางครั้งมันช็อตนะมันช็อตเนี่ยเวลามันเปิดมาปุ๊บกินกระแสสูง ก็ต้องมาไล่นะว่ามัน มันตัวไหนเพราะว่าไอ้เจ้า MOSFET พวกเนี้ยมัน มันต่อกับชุดไฟสิบเก้าอยู่นะครับ มันทุกตัวเลยมันจะต่อกับไฟสูงอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาท่านถอดมาเช็คนะครับไม่ควรที่จะ ลองไฟนะครับว่าสมมติถอดมาตัวแล้วลองปล่อยกระแสไฟเข้าไปเนี่ย บางครั้งเนี่ยมันไม่มีอีกตัวหนึ่งมันมันหายไปอย่างเงี้ยที่ท่านถอดออกมาเนี่ยไฟสิบเก้าโวลต์นะ มันจะวิ่งเข้าไปนะครับหาเจ้าตัว ซี พี ยู หาแรมหาการ์ดจอของ ของพวกเราครับมันก็เลยอาจจะมีปัญหาร้อนแล้วก็พังมาที่สุดนะครับตัวนี้ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ ถ้าเราถอด MOSFET ออกมาเนี่ยไม่ควรจ่ายไฟนะครับ เดี๋ยวจะพัง จนกว่าเราจะ เอา MOSFET ตัวใหม่นะครับใส่ลงไปหรือแม้หรือไม่งั้นก็ต้องเอายกมันทั้งสองตัวออกไปเลยฮะยกออกไปเลย นะครับดังนั้นมันจะลองได้นะมันไม่ผลิตไฟออกมานะ ว่ายกไปแล้วสองตัวนะว่ามันมีการกินกระแสไหมมีร้อนไหมนะฮะ ก็จะลองลองได้นะครับ อันนี้ก็ขอพูดแบบคร่าวๆก่อนนะครับเพราะว่าถ้าไป เจอของไอ้เจ้าวงจรจริงๆอาจจะงงมากเลยนะครับ อันนี้เป็นวงจรนะครับก็คือตัวที่เป็น อี ซี นะครับตัวนี้ เพราะว่าอุปกรณ์ อี ซี นี่ขอตัวนิดนึงนะครับคือมันจะต่อ อยู่กับเจ้าตัว South Bridge นะครับตัวนี้ก็คืออุปกรณ์ควบคุม Input Output นะครับ แล้วก็มีแรงไฟด้วยซึ่งเขาจะคุมภายในอยู่นะ เป็นระบบคุมไฟภายในอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ย มาเห็นครั้งแรกอะ คือมันจะงงไงครับเนี่ย อันดับแรกเลยคือต้อง มีไฟเข้ามาก่อนที่ผมบอกมันจะมีไฟสามโวลต์นะครับ LDO หรือไฟที่มันกระแสต่ำๆเนี่ยเลี้ยงเข้ามานะครับ ศูนย์จุดศูนย์สาม แอมป์นิดเดียวเองนะเข้ามาจ่ายเลี้ยง ตัวนี้นะฮะ ทีนี้มันจะมีตัวไอ้ที่ว่ามันเป็น สวิตช์ on นะครับมันจะมีอยู่ ตัวนี้รู้สึกมันจะอยู่ตรงไหนวะเดี๋ยวเดี๋ยวผมหาก่อนนะ อ่าตัวนี้นี่ มันมันมันใช้ชื่อว่า ตัว เอ็น บี เดี๋ยวผมไม่เห็นแล้ว ขยายนิดนึง อ่า เอ็น บี เอส ดับเบิลยู on นะครับตัวนี้ มันก็จะแต่ตัวนี้ดีเขาใจดีให้ก็คือมีทำ jumper ให้ สามารถเอาครับเอาปัก ตัวแหนบเราจะไปไปช็อตเพื่อทดสอบได้นะครับ แล้วเราก็จะมาลองหาดูว่ามัน มันไปต่อที่ขาไหนนะครับเนี่ย นะลองไปต่อขาไหนอยู่ นี่เนี่ย นี่มาต่อขานี้อยู่เพื่อลองรอรับคำสั่ง พอรอรับพอเรากดปุ๊บนะครับไอตัวลูกศรสองทางนี่มันมันทั้งทำงานได้ทั้งเข้าทั้งออกนะครับ ไอ้ที่ลงท้ายด้วย on ๆทั้งหลายเนี่ยมันจะเริ่ม ทำงานนะเอาหาสักตัว เอาตัว V in on ตัวนี้ ลองมาหาได้ว่ามันจะไปทำงานตรงไหนมันจะไปเปิดเขตไหน นะครับมันก็จะมาเห็นไหมมันจะมาเปิด การทำงานของไอ้เจ้าตัว V in นะครับตัวเนี้ย อันนี้ทำหน้าที่เป็นสวิตช์อย่างเดียวนะฮะ เดี๋ยวกลับไปใหม่ ลงท้ายด้วย on ตัวนี้ก็ได้อะ มันก็แล้วแต่รุ่นนะครับว่าบางทีมันมีเยอะนะครับ แต่ละรุ่นแต่ละรุ่นเนี่ย พวกศัพท์ต่างๆเนี่ยเขาจะค่อนข้างจะเยอะแต่มันจะลงท้ายมันด้วย on อย่างนี้นะครับเนี่ยมันจะไป ไปปิดเปิดนะครับ พวกทรานซิสเตอร์ MOSFET อะไรเหล่านี้นะครับแต่ตัวนี้มันยังไม่ใช่สาระสำคัญคือเราไปดูที่มันแหล่งจ่ายไฟดีกว่า นี่นะครับมันมาถึงตรงนี้ มันจะมีไอ้เจ้าตัว ไอ ซี พี ดับเบิลยู เอ็ม จะมีเงื่อนไขสามตัวนะครับ มีเงื่อนไขสามตัว สองสามตัว พอครบปั๊บเนี่ยมันก็จะผลิตไฟ นะครับมันจะผลิตไฟออกมา อันนี้เป็นไฟเลี้ยง หนึ่งจุดห้า นะครับเนี่ย อาจจะเป็นไฟเลี้ยงอุปกรณ์ทั่วๆไปนะไม่รู้ตรงไหนมันใช้ หนึ่งจุดห้า บ้างนะ ก็ต้องไปไล่ดูนะครับเพราะแต่ละ รุ่นแม้แต่เจ้าตัว Acer เองเนี่ยมันก็มีเยอะนะครับ บางครั้งข้างในก็จะไม่เหมือนกัน เราก็ต้องมาดูนะฮะว่าเนี่ยมันจะมีไฟห้าโวลต์เข้ามาที่ผมบอกมันจะมีไฟห้าโวลต์ ที่มาจ่ายเข้ามาตัวเนี้ย จะมาเลี้ยงนะครับ ครับแล้วไอ้พวก ไอ ซี พวกนี้มีเยอะเลยครับเนี่ย มันมีเยอะมากเลย แต่ถ้ามันไม่มีตัว enable หรือว่า on มานะครับมันก็จะไม่ทำงานนะตัวเนี้ย ไม่ทำงานเลยล่ะ main นะลงท้ายด้วย on มาสั่งนะครับ enable ตัวนี้นะครับมันก็จะสั่งผลิตพันธุ์ออกไป วงจรท่านจะซับซ้อนนะครับเนี่ย บางตัวก็จะมีการตรวจเช็คแรงดันไฟอ้างอิง ก่อนนะครับตัวนี้ บางทีเราเจอว่าบางครั้งเนี่ยมันมาตรงนี้นะครับ มัน enable มาจริงอะแต่ว่าไม่ออก มันไม่ออกนะ มันมาผ่าน R R ขาดพวกนี้เนี่ยมันก็เป็นไปได้นะเนี่ย นะครับอ่านี่ก็ขอ จบไปเท่านี้นะครับเดี๋ยวก็ลองไปไล่วงจรดูนะครับ ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ก็คือผมก็สรุปเป็นหลักการง่ายๆไว้ให้เพื่อนๆไว้ให้ดูนะครับครับขอบคุณมากครับ